นะครับ วันนี้ก็มาเฮียนฮู้กับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับ เปิ้นปลูกมะม่วงขายกิ่งนะครับนะ มะม่วงนะครับ อันนี้ปลูกเปิ้นซื้อกิ่งทาบนะครับเนาะ แล้วก็มาเลี้ยงนะครับเนาะ มาปลูกเนี่ยนะครับ ก็ได้แนะนำเรียบร้อยแล้วนะครับว่า เวลาปลูกมะม่วงเนี่ย ไปเวลามันสุกมาเนี่ย มันก็จะเป๋นปัญหานะครับเนาะ บางทีก็มีปัญหาเรื่องแมลง ก็เลยตัดสินใจ๋จากก๋านตี้เปิ้นได้เฮียนฮู้ ได้ศึกษาต๋ามภูมิปัญญานะครับ ก็มีก๋านคัดกิ่งนะครับ นี่ครับ กิ่งประมาณเนี้ยนะครับเนาะ นะครับ ต้นนึ่งมีประมาณห้าหกกิ่งนะครับเนาะ เนี่ย เปิ้นก็จะคัดตั๋วนี้มาในก๋านทำเป๋นกิ่งพันธุ์ของมะม่วงนะครับเนาะ เฮาก็ได้พยายามคิดค้นจากก๋านตี้ลงชุมชน พบปะป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะครับ มันก็มีงานตี้เปิ้นส่งเสริมหื้อป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนี่มันมีความหลากหลายนะครับ ต๋อนนี้ก็พยายามตี้จะเน้นในเรื่องของใจ๊ก๋านปลูกมะม่วงพ่อง ปลูกพันธุ์ไม้พื้นบ้านอย่างนี้นะครับเนาะ นี่ และอีกอย่างสมัยนี้มันบ่ได้เหมือนเมล็ดสมัยแต่ก่อนนะครับเนาะ นี่ ถ้าเกิดปลูกมะม่วงไปเนี่ย นี่มันตั้งจ่อละ เก็บก็ง่ายนะครับเนาะ ในส่วนของแปรรูปอื่นๆ ก็แล้วแต่เปิ้น แต่เฮาจะเน้นคอนเซปต์ในก๋านปลูกมะม่วงสร้างอาชีพในเรื่องของก๋านทำกิ่งพันธุ์นะครับเนาะ เนี่ย จากก๋านได้ดูหลายๆ ตี้นะครับ ตึงสุโขทัย ตึงศรีสัตว์ ตึงอะหยังต่างๆ นะครับเนาะ ตึงกรุงเทพฯ นะครับ แถวนครชัยศรีอะหยังนะครับเนาะ นี่มันก็จะทำในเรื่องของปลูกมะม่วง ขายกิ่งพันธุ์นะครับเนาะ ผสมผสานในก๋านปลูกกล้วยขายหน่อนะครับ เดี๋ยวเฮาจะดูเปิ้นปลูกเป๋นจาใดพ่องนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นลักษณะของพันธุ์ ต้นน้อยเดียวเองนะเนี่ย ก็มันบ่จีสูงนะครับ เนี่ย ขึ้นมาน้อยเดียวนะ หันก่อนะครับ เนี่ย พยายามคิดค้นนะ เพราะสมัยนี้ก็เป๋นมนุษย์ประกันสังคมกั๋นหมดนะครับ เกษียณกั๋นอายุ 60 ต้องวางแผนเป๋นอาชีพตี้สองว่าจะทำหยัง สมัยนี้ก๋านขนส่งก๋านหยังก็ง่ายขึ้นนะครับเนาะ เปิ้นก็ฮับในส่วนของต้นผงต้นพันธุ์ส่งได้นะครับ เปิ้นมาฮับเถิงบ้านเลยนะครับ ขนส่งเอกชนมีความหลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องดูว่า ส่งแค่บ้านเฮาเนี่ยนะครับเนาะ ตี้จริงมันสามารถกิ่งพันธุ์มาเฮาเยอะแยะ ลำยงลำไยก็มีนะครับ บางทีก็ตอนขว้าง ก็ถือว่าเสียดายมันอะนะครับ นี่ ก็นี่ยาวเป๋นหลายเมตรเลยนะ นี่นะครับ ถ้าบ่คิดค้นแนวทางในก๋านสร้างอาชีพกลุ่มของสมัยนี้กับผู้สูงอายุก็เยอะขนาดนักนะครับเนาะ เป๋นสังคมผู้สูงอายุก็ทุกอย่างก็แข่งขันในเรื่องของก๋านคิดค้นในก๋านสร้างอาชีพของป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย มีความหลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะถนัดเรื่องของทางด้านก๋านเกษตรพื้นบ้าน ต๋ามภูมิปัญญาชุมชน หื้อเปิ้นได้ปลูก สิ่งตี้จับต้องได้ ตี้จริงตั๋วนี้ก็ใจ๊เวลาบ่กี่ปี๋นะครับเนาะ ปี๋ 2 ปี๋ปลูก ได้ไปดูตี้แถวสุโขทัย เปิ้นปลูกเมตรคูณเมตร 2 คูณ 2 พ่องนะครับ เปิ้นปลูกขายพันธุ์หมดเลยนะครับเนาะ ถือว่าเป๋นแนวคิดตี้ดีนะครับ เพราะปี๋ปี๋นึ่งขายได้เป๋น 50,000 ถึงแสนกิ่งเลยนะครับเนาะ เปิ้นมีป้อก๊ามาฮับ เพราะฉะนั้นในก๋านทำครั้งแรกอาจจะหาตลาดยากหน้อยนะครับ ใหม่ๆ เฮาก็จะพัฒนาถึงคุณภาพ แล้วก็พัฒนาตลาดขายออนไลน์นะครับ ต๋อนนี้มันสามารถขายตลาดออนไลน์ได้หลายอย่าง ผ่านติ๊กตงติ๊กต็อก ผ่านยูทูบ ผ่านช่องออนไลน์ ช้อปปี้ ลาซาด้า เปิ้นขายกั๋นหมดนะครับ มาร์เก็ตเพลส อีกต่างๆ นะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป๋นก๋านแลกเปลี่ยนเฮียนฮู้นะครับเนาะ ท่านใดสนใจ๋แนวคิดก็นำไปใจ๊ได้นะครับ